อย่าเลี้ยงพระเป็นสามี อาจารย์จตุรงค์แซวประเด็นพูดถึงเจ๊ติ๋มกับสมปอง เรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องราวที่มีใครหลายคนได้ออกมาพูดถึงประเด็นกันอย่างมาก รวมไปถึงอาจารย์จตุรงค์ที่ได้ออกมาแซวแรง ประเด็นเจ๊ติ๋มกับสมปอง ก่อนลั่นอย่าเลี้ยงพระเป็นสามี ยิ่งนับวันประเด็นที่เข้ามาใส่ทิดปอง ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เจ๊ติ๋มทีวีพูลเจ้าแม่แห่งวงการบันเทิง เผยพฤติกรรมต่างๆนานาในด้านลบหลังจากประกาศเลิกคบกับสมปองนครไทยสงฆ์ซึ่งทำให้ชาวโซเชียลต่างพูดถึงกันอย่างมากอีกครั้ง โดยเจ๊ติ๋มได้เผยถึงจุดที่เลิกคบว่า ทิศศึกใหม่มีทั้งเรื่องหิวแสง หิวชื่อเสียง หิวลาภยศเงินทอง อีกทั้งแวดล้อมด้วยคนสีเทา บวกกับมีการเปิดเผยถึงเจ้าสัวปริศนา ชายผู้ดีลล้างเงินที่ค้างเขาทิศสมปอง ซึ่งก็คือเจ้าสัวนามสกุลดังแห่งตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจ ผู้ที่ดีลการถ่ายทอดชมฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ให้ชมกันแบบสดๆนั่นเอง ทั้งนี้อีกจุดแตกหักที่เจ๊ติ๋มยอมรับคือ ไม่ให้สมปองไปคบกับแม่ค้าออนไลน์ ก่อนหน้านี้ชาวโซเชียลก็ได้เผยคลิปวิดีโอที่สมปองนครไทยสงฆ์มีการร้องเพลงกับศิลปินสาวสวยที่ชื่อว่าอ๋อมแอม ซึ่งตอนแรกก็ร้องเพลงคู่กันตามปกติ แต่ก่อนจะจบเพลง สมปองมีการดึงตัวน้องอ๋อมแอมเข้ามาหาตัวเอง จากนั้นก็พาลงเวที ซึ่งก็มีจังหวะหนึ่งจะสังเกตเห็นว่าฝ่ายหญิงมีสีหน้าที่ดูตกใจที่สมปองมาถูกตัว เกี่ยวกับเรื่องนี้ ด้านอาจารย์จตุรงค์จงอาสา ผู้เชี่ยวชาญด้านพระพุทธศาสนา ออกมาโพสต์แซวถึงปมดังกล่าวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ซึ่งลงเป็นภาพวาดคู่ระหว่างสมปองกับเจ๊ติ๋มทีวีพูที่วางคู่กัน พร้อมระบุข้อความว่า พี่รักเขาเหมือนลูก พี่ศึกษาธรรมะมาเยอะค่ะ หนูมองออกนะคะคุณพี่ ให้ภาพมันเล่าเรื่อง จากนั้นอาจารย์จตุรงค์ยังได้โพสต์ข้อความที่ถือว่าแรงมากๆเกี่ยวกับพระ และการเลี้ยงพระทั้งเจ็ดอย่างด้วยว่า โบราณจารย์ท่านว่าไว้ อย่าเลี้ยงพระให้เป็นหมู หมายถึงการเลี้ยงพระให้กินดีอยู่ดีเกินไป โดยไม่ทำอะไรเลย นอนทั้งวันเป็นหมู อย่าเลี้ยงพระให้เป็นม้า หมายถึงการเลี้ยงพระให้ติดต่อสื่อสารเหมือนม้าใช้ อย่าเลี้ยงพระให้เป็นวัวเป็นกระบือ หมายถึงการเลี้ยงพระเพื่อใช้แรงงานหรือหาประโยชน์แก่ตน อย่าเลี้ยงพระเป็นนกเขา หมายถึงการเลี้ยงพระให้พูดยกยอปอปั้น ให้ญาติโยมสำราญใจ เหมือนนกเขาที่มันขันให้ฟัง อย่าเลี้ยงพระเป็นเทวดา หมายถึงการเลี้ยงพระจนลืมตัว จนกลายเป็นเทวดา อย่าเลี้ยงพระให้เป็นยักษ์ หมายถึงการเลี้ยงพระเอาอกเอาใจตามใจจนไม่ใช่พระ ใครขัดใจไม่ได้ ตักเตือนอะไรไม่ได้และสุดท้าย อย่าเลี้ยงพระเป็นสามี อันนี้หมายถึงอะไร จตุรงค์คงไม่ต้องอธิบายขยายความเนอะ การเลี้ยงพระทั้งเจ็ดอย่างนี้ไม่เกิดประโยชน์กับพระศาสนา ญาติโยมที่ดีไม่พึงกระทำนะจ๊ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อสุดท้าย เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ซึ่งก็มีชาวโซเชียลเป็นจำนวนมากต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่อง